เมื่อหลายวันก่อนเกม Edward the Man Eating Train นั้นได้ลดราคาแพท สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่ดีสำหรับผมมากเลย เพราะผมเล็งแพทตัวนึงกันไว้และเล็งมานานมากแล้วด้วย นั่นก็คือแพทโบกี้ปืนใหญ่อัตราจร ซึ่งแม่งตอนที่ยังไม่ลดราคานี่แม่งขายโคตรแพงมากเลย ขายประมาณ เก้าร้อย กว่า Robux เลยนะครับแต่พอมันลดราคาลงมาแล้วเนี่ยโอ้โหทีเนี้ยหวานเจี๊ยบสำหรับผมเลยมาเดี๋ยวเราจะเริ่มทำการรีวิวกันเลยนะครับกลับแน่แท้ตัวกับรายการไม่โกโคลิฟิชิโนผมจะมารีวิวแพทแทงเอสนะครับผมเป็นโบกี้ติดปืนใหญ่อัตราจรนะครับในเกม Roblox กันในเกมที่ชื่อว่า Edward the Man-Eating Train นะครับว่าโบกี้แพทตัวนี้เนี่ยมันจะทรงพลังขนาดไหนรู้ภายในไม่กี่นาทีไปรับชมกันเลยครับแพสเอสแทงนะครับผมเป็นโบกี้รถไฟติดปืนอัตราจรนะครับผมเป็นปืนแบบใหญ่แบบเบิ่มๆเลยนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดเมนูดูเลยนะครับเนี่ย อ่าอันนี้เลยนะครับผมนะ นี่เลยอยู่ในระดับ very high เลยนะครับผมนะแล้วก็มีปืนแค่กระบอกเดียวนะครับแถมตอนยิงเนี่ยแรงย้อยของปืนกระบอกนี้เนี่ยค่อนข้างจะโหดนิดนึงนะครับผมไม่ถึงกับโหดหรอกแต่ก็แบบมันก็ย้อยแหละนะครับผมแต่ว่ามันย้อยเยอะเยอะไปหน่อยเนาะแล้วก็ไอ้โบกี้ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ในระดับ exotic นะครับผมหรือในระดับแบบสุดยอดของสุดยอดโบกี้รถไฟเลยอะไรประมาณนี้เลยนะไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่ารถไฟโบกี้ตัวนี้เนี่ยมันจะหายนะขนาดไหนนะครับเปิดประเดิมมาก็ระดับ high เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูภายในโดยสารภายในของโบกี้คันนี้เลยจะเป็นยังไงนะครับผมนะอ่ะโอ้ยมันให้สองถาดเลยนะครับผมขอบใจมากนะครับผมแล้วก็ปืนกระบอกเดียวนะครับผมนะสิ่งที่ท่านผู้ชมจะต้องทำใจนั่นก็คือสังคมเกมนี้นะครับค่อนข้าง toxic จัดบอกเลย ยิ่งกว่า อะไรนะ ไอ้ยิ่งกว่าเกมเอ่อ Blox Fruits เออยิ่งกว่า Blox Fruits อีกก็ไอเนี่ยแหละนะครับผมต่อจาก Blox Fruits ก็ไอเกมเนี้ยแหละนะค่อนข้างจะเยอะหนักเลยนะครับผมอะไรเห็นอะไรที่แบบ แปลกๆไม่ได้อะมันมาหมดนะครับ ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยต้องทำใจให้ได้นะครับ มันถอยหลังไปแล้วไป ไม่โดน เออเร็วเติม ชิบหายละ มันจะยากเพราะตรงนี้มันมันอยู่กันเป็นกระจุกอะ โดน โอ้ไม่ได้ใช้เลยอะ โอเคมาละ ยิงไปเลยสู้มันเนี่ย เจ็บเจ็บจัดบอกเลย เจ็บจัดประหยัดบอกนี่มันติดอะไรเนี่ย มันเป็นบั๊กที่ไม่เคยโดนแก้สักทีเลย นะครับ โอ้ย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  จริงๆอ่ะมันฆ่าได้ ตอนเนี้ย อืม ผมไม่ค่อยมีปัญหาระดับไฮออกแต่ผมมีปัญหาคนในเกมนี่ไงมันเข้ามาเป็นกระจุกผมก็ตายดิ คิดดูก่อนผมจะเข้าไปเล่นนะผมต้องก๊อปคำนี้ขึ้นมา ถึงผู้โดยสารทุกท่านอย่านั่งเก้าอี้ปืนใหญ่ของผมนะครับผมเพราะมันเป็นของผมอะไรประมาณนี้เลยนะผมผมต้องพิมพ์แบบเนี้ยต้องพิมพ์แบบนี้ทุกรอบอะเพื่อให้แบบ เออมึงเข้าใจสักทีดีว่ามันคือของกูอะอะไรประมาณนี้เนาะกูซื้อเงินด้วยเงินของกูอะถ้ามึงอยากได้มึงก็ซื้อเองสิประมาณนั้นแหละเออไอเซิร์ฟนี้ยังดีอยู่โอเคเซิร์ฟนี้ยังดีอยู่ที่แบบโอเคอยู่เดี๋ยวมีคลิปแน่นอนสำหรับคลิปดูสังคมในเกมนะครับผมว่ามันมันแย่คือเอาง่ายๆมันแย่แย่เกินนะครับผมนะเดี๋ยวมีแน่นอนนะครับ <laughs> เดี๋ยวอันนี้มึงล้อเล่นกูแล้วแหละ <laughs> ตอนผมดูใน map มันยังระดับ low ไม่ใช่เหรอวะใครไปโหวตไหนแม่ยากบอกเลย ดูซิไปโบกี้ไหน ยิงไปเลย เต็ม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 นะครับเต็มเต็ม โอ้โหไปหมดเลยกล่องเกิงเอาอยู่นี่ขอบใจ โอ้เชี่ย ยิงเต็มเต็ม เรียบร้อย อืม เรียบร้อย เจ็บเจ็บเจ็บจัดกูก็เจ็บด้วย โอ้โห โอ้โห มันมาละ ระดับไฮ เต็มเต็มครับ ระดับไฮก็ โอเคมันก็ยิงเจาะได้เยอะอยู่นะ อืม โอ้ยเต็มเต็ม เต็มเต็มครับพี่น้อง ไปเลย นิ่ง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 ไว้นิ่งนิ่งไว้เออนิ่งนิ่งไว้นิ่งนิ่งไว้แข็งใจไว้แข็งใจไว้ มันจะแตกแล้วมันจะแตกแล้ว สัตว์โดนปะวะโอ้ยโดนด้วยไอ้เหี้ย นัดสุดท้าย โดนวะผมโดน ผมโดนเกียน ถอยถอยเบคอนถอย ยังจะ โอ้ อ๋อโอเคแขนมันเหลือข้างเดียวอืมเสิร์ฟเสิร์ฟไปเลย ข้างหลัง ยิงข้างหลัง ข้างหลังเพียบเลยลูกพี่ โอเคประมาณนี้เลยนะครับผมฤทธิ์เดชของปืน อัตราจรนะครับผมจะเรียกอัตราจรนะ <laughs> เพราะในแพ้มันเขียนรายละเอียดว่ามันเป็นอัตราจรนะครับผมอ่านในรายละเอียดตามมาเลยนะ โอเคมาโอ้ยอยู่นี่อันนี้ระดับนายแม่ ยิงไปเลยทำไมอย่างนี้ เต็มเต็ม มาอยู่ที่ดวงด้วย แต่ดวงเราต้องดี โอ้ย แก๊สมาว่ะ ไปขึ้นดิ บักเฉย โอเคหมดมันให้มาแค่สองถาด เอ้ยมันให้มาแค่สองกล่อง ยิงคอมโบไปเลย อืม มีอีกผมมีอีกใส่หมดอะในแม่ ผมมีอีกอะเอาดิ เอาดิ แตกแขนแตก ไม่เหลือบอกเลยโอ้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 ไอ้เหี้ย ปืนปืนมันก็เอาจะเรื่องเลยเนาะเนี่ยนิสัยบางทีมันก็แย่นะมึงให้มาสองถาดเพื่ออะไรแต่ก็ไม่เป็นไรมีปืนระเบิด เติมเลย อืม เต็มเต็ม เติมเติมเติมมันอึดอยู่เกาะมันอึดเกาะมันอึด อืมเต็มเต็ม เกาะมันอึดเกาะมันอึดไม่ต้องห่วง ไปจุก จุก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  แตกเรียบร้อยแขนหักมึงอะไม่ต้องไม่ต้องใช้อะแขนอะ จุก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 หลบจุกหลบจุกหลบอย่างเดียวไม่ต้องตอบโต้ตอบโต้มันยากมากตอบโต้ยากมาก โอ๊ย โอ๊ย อือหือ ถอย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 ไอ้เบคอนยืนนิ่งเลย แขนขาดแล้วแขนขาดแล้วไม่ต้องใช้แล้วแขนอะ ปืนแก๊สมัสตาร์ด ไปเลยยิงไปเลยไอ้ยิงมาวะ ยิงสวนวะ ต้องมานั่งลุ้นอีกมันจะยิงตรงไหนเนี่ย โอเคแม่งยิงใส่กูแล้วเจ้ย สาดแม่งเลย ไม่ต้องยิงไม่ต้องใช้เงี้ย ระดับไฮมันแค่น้ำพริกไอ้น้องโอ้ย ยังยังยังไม่เติมลูกยังไม่เติมลูก ไปเลย เอาให้แตกแล้วจังหวะเนี้ย เอาไงเอาไง ระดับไฮมันก็แค่น้ำพริกไอ้น้อง <laughs> ขอแค่มีปืนระเบิดแล้วก็คือทำหากินได้อะบอกเลยนี่นี่นี่ดูดูดูระดับระดับโลนะมันให้มาสองถาดแบบแน่นๆจุดๆเลยไอทีระดับไฮแม่งให้มาแค่สองกล่องบ้าไม่หายโอเค มันก็หวานเจี๊ยบอยู่แหละอยู่ไกลวะ แม่นๆคมๆ เป้าเคลื่อน ไม่ยากไม่ยากอันเนี้ย easy เลย แบบขนมขบเคี้ยวเลยทีเนี้ยระดับเนี้ย ร้อยมันหยุดเคลื่อนกัน ไป เต็มเต็ม แรงย้อยจะเยอะหน่อย เต็มเต็ม แตกบอกเลยมึงแตกงานนี้มีแตก อื เรียบร้อย แขนน่าจะขาดแล้วมั้ง เอาอย่างนี้ว่ะเหลือแขนข้างนึง มันจะตายแล้วนะ ระดับโล โลจริงๆ แต่ให้กระสุนมาเยอะเฮ้ยปิดจ็อบปิดจ็อบ จ็อบเลย เรียบร้อยหมดหมดตีไม่เหลืออะไร <laughs> โอเคเหลืออีกสองถาดนะครับเดี๋ยวมันโอ้โห ลูกกระจงลูกกระจงมึงก็ขยันยิงจังเลย ไปหมดตี อ๋ออืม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  ไม่จบไม่จบแต่กูจบได้เอาบอกเลย อะไรวะโอ้อยู่ไกลเลย เล็งสวยๆ จึ๊บ โอ้ยโดนโดนโดนเต็มเต็มไหมน้อง ไป อืม เต็มเต็มไปปิดจ็อบคอมโบ ไม่เอา ตัวละครเกมนี้เหนื่อยง่ายเกินว่ะ แป๊บนึงขอพักหายใจกัน เออมามาละ โปะเข้าไป ทุกอย่างมันจะง่ายหมด <laughs> มันถอยไปเลย มันมาละ ไม่จบไม่จบ ไม่จบ ไม่จบเหรอ โอเคแตกเรียบร้อยไม่เหลือซาก <laughs> ง่ายหมดทุกอย่างง่ายหมดนะครับ ฉัน เหมือนคนที่มันกำลังจะหมดแรง มาละ อันนี้ระดับกลาง คุณกลาง ครับ โอเค เป่านิงเกษตร เรียบร้อยเต็มเต็ม อืม โอเค เต็มเต็มครับมีสี่กล่อง เลือดครึ่งหลอดแล้วแป๊บเดียวอะ <laughs> โคตรเจ็บอ่ะ อืม เรียบร้อย เจาะเกาะสูงมากกระบอกนี้ เป็นปืนที่แรงสุดแล้วนะครับในบรรดาปืนใหญ่ เรียบร้อย ไปคอมโบ โอเค อ๋อแตกเลย <laughs> ไม่ต้องคุยไม่ต้องคุยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ Pass Tank Ace นะครับผมหรือโบกี้ปืนอัตราจรนะครับใครมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ก็แชร์แล้วก็ subscribe ผมถ้าผู้ชมอยากให้ผมทำคลิปต่อแล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับโอเคที่พี่กันดิวเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมไลค์และ subscribe ด้วยเนอะ